ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2568 ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ในหัวข้อประทานถึงความเพียร4อย่าง ประการที่1สังวรประทาน สิ่งใดบาปอกุศลที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในปีที่แล้ว ปีใหม่อย่าให้เกิด ประการที่2ปหานประทาน สิ่งที่ไม่ดีไม่งามในปีที่แล้ว ลดละเลิกมันเสีย ประการที่3ภาวนาประทาน สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีปีที่แล้วยังไม่เกิด ปีใหม่นี้ทำให้มันเกิด และประการสุดท้ายอนุรักษณาประทาน สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อข้อที่แล้วนั้น รักษาไว้ให้ได้ตลอดปีและตลอดไป ก็จะได้ชื่อว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วิถีไทยวิถีพุทธขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขทั้งในชีวิตครอบครัวในหน้าที่การงานบรรลุคุณธรรมชั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สวัสดีค่ะ แอนนี่ณัฐนันท์ชีฮานค่ะจากแอนนี่สตอรี่นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ กับแอนนี่สตอรี่นะคะ ผ่านทางช่องทางเพจของพี่ทิดเจิดด้วยนะคะ ในปี 2567 ที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะสำหรับในส่วนของปีหน้าค่ะ ปี 2568 นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2568 ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านค่ะที่ติดตามนะคะ แฟนเพจของช่องทิดเจิดค่ะ มีแต่ความสุขความสมหวังตลอดไปนะคะ และที่สำคัญค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะติดตามรับชม Annie Story ได้นะคะ กับทางช่องเพจของพี่ทิดเจิดด้วยนะคะ ฝากช่องของ Annie Story ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ 2568 นะคะ เนื่องในปีใหม่นี้นะคะ ดิฉันสมหญิงเอี่ยมอาสานะคะ ก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ในวันปีใหม่ แล้วก็ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผมครูเอ็กซ์ครับนะใน วันขึ้นปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ สุขกายสุขใจนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และร่ำรวยเงินทองคิด สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ โชคดี ปีใหม่ปีนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องทิดเจิดนะครับกันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ของครู XYZ ครูเอกโอเค แล้วก็ช่องทิดเจิดด้วยนะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปีนี้นะครับ 2568 นะครับ ผมก็ขออวยพรให้ FC แล้วก็ผู้ที่ติดตามเราทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการ สุขภาพแข็งแรงนะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังตลอดปีแล้วก็อย่าลืม ฝากติดตามครูเอ็กครูเอกแล้วก็ช่องทิดเจิดด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในปี 2568 สวัสดีครับ